สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องเหมียวเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมฮิตค่ะ ซึ่งอยู่เกมนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบ เกมฮิต 80% เลยนะปะ เรามาลองกันเลยดีกว่าปะ เรามีทุนนะคะทั้งหมด 1,400 กว่าบาทนะปะเราเริ่มบิดที่ 10 บาทก่อนแล้วกัน เอ้ย free spin โอ้โห ขออนุญาตเพิ่ม bid ดีกว่า มา โอ้โห win เข้า โอ้โห แต่อยู่ไกลมาก อันนี้คูณ2ไป เอ้ย สวยอยู่นะเมื่อกี้ ได้มา 120 นะ โอ้โห เกมนี้นี่ไม่มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะคะ ถ้ามี win นะคะ จะต้องคูณ2นะคะ โอเค เข้าใจแล้วมา เอาแล้วไง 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 โอ้โห free spin โอ้โห ก็มาดิคะมา เป็นไงคะทุกคน สมแล้วกับการที่เป็นเกมฮิตนะ ไม่ผิดหวังจริงๆ โอเคมา เริ่มกันเลย มีไฟกับน้ำแข็งนะ คูณ5ไป ไอ้คูณ10 สุดจัดมาได้มา 187 บาทมา โอ้โห ขอแตกหน่อย ขอแตกหน่อยเร็ว โอ้โห จะฟรีในฟรีหรือเปล่านะ เอาดีมา คูณ2อันนี้มา เฮ้ย เข้าฟรี1ครั้งได้มา 481 บาท โอเคนะ ได้เห็น ฟีเจอร์ด้วยนะ โอ้โห ได้มาทั้งหมด 1,600 นะทุกคน โอเคนะ ก็ถือว่าได้เลยนะ ป่ะทุกคน เดี๋ยวขอกดอีกสัก นิดหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ถือว่าได้มาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันก็ยังแบบ มีลายแตกอยู่นะ ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าดีกว่าค่ะ เกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย